ทะเบียนรถในต้นไม้เนี่ยออกว่าออกเรื่อย
บางทีมันออก
อ่านี่สามแปดเลยนี่ออกงวดวันหนึ่งเออ
งวดก่อน งวดก่อน
งวดก้อนกับเนี่ยศูนย์เจ็ด
นี่ บอสามศูนย์เจ็ดเลย
สามศูนย์เจ็ดเลยสามตัวเลย
เอ อ
โอ้
เบิ้งเบิ้งเออ
เรื่องงวดเบิ่งงวดงวดงวดที่ผ่านมาวันหนึ่งเนี่ย
เมื่อเมื่อคันห้าสามแปดเออ
หาหาสามแปด
เออ
ต่อไปล่ะต่อไปคิดว่าสิออกตัวไหนเนี่ยต่อ
โบลูนี่เขามายองตัวนี้
ไป
เขามายองตัวนี้
ต่อ ไป
ว่างวดที่แล้วมันออกสามสิบเจ็ดแต่ก็มาห้าสามแปดตัวมันตัวนี้บ่
โอ้ เออ เออ อ๋อ
นี่สามแปดก็ออกขึ้นบ่ว่าคันนั้น
สามแปดก็ออกเออนี่ต่อไปนี่ป้ายนี้นี่
ไปดีละดีไปดีละดี
ป้าย ป้ายเพป้ายปอต้อนี่ปอต้อนี่ นี่ เออนี่ละ ออกแท้อยู่ติดติดกับจอมปลวกครับเนี่ยติดติดกันเลยกับจอมปลวกนู่นติดติดกับจอมปลวกเลย
บอกว่าฤาษีเนี่ยก็สองแปดทั้งเครื่องหัวเพิ่น
จอมติดกับจอมปลวกฤาษีเลยเนี่ยเนาะ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมาดูจอมปลวกนะครับคล้าย กับ ฤาษีหรือว่าสมเด็จนะครับ เดี๋ยวผมจะว่าตัวได้ตัวเลขตัวไหนเนาะเขาบอกว่ามีคนเห็นตัวเลขด้วยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมนะฮะได้ชมกันนะครับ ตามผมไปดูเลยครับ อ๋อ
ตัวตัวมีนั่นไล่เดี๋ยวสิส่งไล่ตัวบ่ทันทาแป้งให้
โอ้สวยงามอีหลีเนาะ
งามบ่
งามครับเก่าเก่าสั่นเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออเก้าสั้นเลยเนี่ย เก้าเก้านั่งแล้ว
แปด เก้า โอ้เก่าสั่นอีหลี อืม
ฮัลโหล
พี่ย่าว่าขายยังนี่
อ่ะ
ขายยัง
พระพุทธรูปนั่งอยู่เทิงองค์สมเด็จแล้วเนาะ
ขายองค์สมเด็จเลย
สมเด็จตัวเนาะ
เออสมเด็จแล้วมันถึง
สมเด็จเขาไม่ได้สมเด็จบรรลังมันบอก
เออมันถึงเก่าสั่น
โอ้ยน่ะนี่สมเด็จสลาได้นี่
บ่ เนี่ยเนี่ยอีกจังหนึ่งก็คือฤาษีตาไฟ
ก้อยว่าถ้าถึงเลขที่สั่งสลายไหม
<laughs> เนี่ยอีกจังหนึ่งคือฤาษีตาไฟผมว่า
ไปหูมันใส่อีกมาไม่หวาน
โอ้งามแห่ง
นี่ มองนี่ออกเลขดูดูสิภาพมาเบิ่งอยู่นี่
ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งตัวนั้นอีก พี่ย่าได้พี่ย่าได้เลขตัวไหนอยู่นี่
บอย เขาบ่ฮู้กัน เขามาตลาดนะ
ว่า
มาตลาดเขาเฮ็ดป้ายทะเบียนรถหลุด
อืม
ไอ้ พวกเวลามาเขาเฮ็ดป้ายทะเบียนรถหลุดเขามังมาจอดอยู่เนาะ
อืม
ย่อเกมมาตอกใส่หนีไว้นี่ มันออกอยู่จนตัวไหนงวด
ออกป้ายทะเบียนรถนะ
สามจุดเจ็ดมันก็ออกอยู่นี่
เอานั่นนกอีหยัง ออกหยัง
เอ้ามันออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้มันก็ออก มันออกมันไล่มาเรื่อยเด้นี่ออกแล้วก็มาออกสามจุดเจ็ดแล้วก็สามแปด
บ่
โอ้ยอมรับดีๆเด้ที่ว่ามันออกทะเบียนรถได้แล้วมันออกดีห้าก็ถือดี
ออกทุกงวดเลย มันออกอยู่นี่ตัวเลขออกที่ต้นม่วงนี่ตัว
เออแปลกว่ะ
แปลกเนาะ
ผมมันเพิ่งติดกูติดเป็นปีแล้วได้นี่
ติดด้นแห้งแล้ว
ตั้งแต่ฝนตกปีที่แล้วกูติด
<laughs> ที่ป้ายทะเบียนรถเข้ามาตกในน้ำนะ
เออ
โอ้เรามาตีไป
นี่มันตกอยู่ปากทางนี่นะเวลาตกเขามาต่อตลาดไอ้ก็เอามาตอกไว้เดี๋ยวเขามาถาม
โอ้ตกปากทางแถวนี่ อืม
แม่มเอ้ยเลขออกแต่อยู่ทีเดียว
เลขออกอยู่แต่ในรถนี่เลย <laughs> ลีนะพี่ออกอยู่ลีเลยเนี่ยนั่นเห็นบ่เนี่ย
ฮะ เออ
สามแปดก็ออกเนาะ
มันออกแต่อยู่มองเดียวมันนี่แหละ
เออสามแปดก็ออก นี่ศูนย์เจ็ดนี่ก็แมนนี่
เออ
เนาะ
สามสิบเจ็ดฝุ่นสามตู้ฝุ่น
เออ
อันนี้สองงวดติดกันเลย
สองงวดเออแมนนี่สามศูนย์เจ็ดสองงวดติดกันเลย
สามสิบเจ็ด หาสามแปดเฮ้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
ออกได้ออกดีครับ
งวดงวดนี้ไว้ตัวไหนเกาะงวดนี้
แล้วบักสองแปดเท่านั้นละ
บักสองแปดนี่บ่ เออสอบแห้งสองแปดนี่ ชัดๆเลยชัดๆเห็นกันชัดๆนั่นแหละมันอยู่ไก่นั่นแหละอยู่ไก่ครับ
ไป
อยู่ไก่ก็จอมปลวก จอมปลวกฤาษี
เออเป็นฤาษีเลยแหละมองดูฤาษี
อืม อืม มันเหมือนฤาษีตาไฟจริงๆอะผมว่าเนี่ยมันคล้ายมากเลยเนาะ
แต่จะมีชั้นหนึ่งเก้าชั้นข้างล่างอ่ะ
เออ ผมทำยังไงจะมีไม้ลงไปข้างล่างเนาะนี่
อาโจดูมาเดี๋ยวนี้เลย นี่ ฐานะก็ชอบเลย
อู้หน้าหน้าคล้ายๆฤาษีตาไฟจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเสียแบบต้องมาท่าแป้งให้
คล้ายจริง
นี่วุฒิย่าส่งไปให้แล้ว
เออ
แบบมาท่าแป้งนั่น ส่งไปให้แล้วเด้อแบบมาท่าแป้งนั่นมึงเอาอยู่ในโทรศัพท์นั่น ตีมึงเลย
ครับ ตัวนี้เอาแป้งมาซิดด้วย แต่มันซิดมันก็ขึ้นเก้าชั้นนะ
แต่มันเป็นสัตว์อยู่แล้วนี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่
ผมจะดูหน้าหน้าคล้ายๆอะไรเนี่ย หน้าบางครั้งมันก็คล้ายฤาษีตาไฟบางครั้งก็คล้ายสมเด็จเนี่ย
ผมตีเลขไม่เป็นเลย
อืม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออยู่แน่นะส่งไปให้แล้ว
เออให้ว่ามันตัวใด เออ
คล้ายมากอ่ะ
ในในบนไตบนในแบบมากันไม้ข้าวเนาะในในบนในหักกับเกิดจะใกล้กันนวล เออเรา แม่ในบนหัวสองตีเนาะ เอออ้วนเขาว่าฤาษีตาไฟนะ อ้วนเขาว่าฤาษีตาไฟไม่ใช่พระพุทธรูปหรอก
ไม่แต่แต่
นี่ตรงนี้ตรงหัวโจม
คล้าย คล้ายฤาษีตาไฟอ่ะผมมองแล้ว คล้ายมากเลย
คือไปนั่งอยู่เรื่องสัตว์เก่า
แล้วแต่คนจะมอง
อืม
แล้วแต่คนจะมอง เราไม่ต้องอธิบายภาพเราที่ส่งภาพไปเดี๋ยวเขาเขามองเขาเอง
เออ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคุณผู้ชมนะครับเขาว่าคล้ายอะไรเนาะ แต่ตัวเลข
แต่ตรงนี้มันเป็นหนวดแล้วมันเป็นแบบหัวที่พันผ้าขึ้นนะ
นี่ตัวเลขมันเหมือนมีคนมาขีดขีดไว้นะนิดหนึ่งอ่ะ มันเหมือนห้าแปดนะชัดนะ อืม ห้าแปดนะชัดๆนะนี่ โอ้มันขึ้นสีแดงเลยเด้อห้าแปดเนี่ย ห้าแปดขึ้นสีแดงเลยบน
อ่ามา มางวดแรกเนาะจับเลย
บนฤาษีอ่ะ
โอ้
อืม
แต่คือนี่สิมีมองอยู่บ่ของลอยนี่มันสิอ้อมหัวไปบ่
อืมครับ นี่นะครับ คล้ายอ่ะ แล้วแต่คนมองนะครับที่ว่าคล้ายอะไรนะครับแต่ว่าผมมองแล้วก็เหมือนคล้าย ฤาษีตาไฟนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการชมกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขที่ได้เนาะ ตัวเลขที่ได้เนี่ย ที่ข้างบนนะครับคุณผู้ชมนะฮะข้างบนเนี่ย เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยผมเห็นเป็นเลข ชัดมากเลย นี่ห้าแปด นะ ห้าแปดนะครับคุณผู้ชมนะครับ ห้าอืม ห้าแปดนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย จอมปลวก จอมปลวก คล้ายฤาษีตาไฟนะครับ นี่นะครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเหมือนมาก
ชัดเลยชัดมากแบบ
เป็นเก้าชั้นนะครับเก้าชั้นเลย
เออ
นี่ครับ
โอ้ชัดมากเลยอ่ะ
อืมผู้ชมนะ อืม ดูอ่ะ คล้ายมากเลย คล้ายฤาษีตาไฟ
สองแปดเก้า ทั้งหัวก็สองกับแปด
นี่เรา
ฐานเก้าก็สองแปดเก้าเลยเนาะ
ชัดเลย
สองแปดเก้าบ่
เตะ
ตัวข้างบนมันสองแปดเนาะ
เตะลึงรูปบอกเปิ้ลแต่แฟนเฟซเปิ้ลเลยได้
มองมองเก้าฤาษีนั่น
ไหสองแปดเก้าอยู่บนนี้บ่
เออ
ใน
นี่บ่
เปิ้ลเลยเนี่ย
เห็นสองแปดเก้าบ่
ฐานกับฐานกับเก้าสั้นเนาะสองแปดเก้านี่เราบอกได้นะ
อืม
ในธรรมดาเปิดเต้ เต้เลยไกลเต้
เป็นสามตัวหันโซล่าของลอยบ่มีหมองอยู่ดอก
เออ
สองแปดเก้า
ฮะ ว่าอะไรนะ
สองแปดบ่สองแปดเก้า โซล่าบ่มีหมองอยู่เลย
พอนี่มันพอลงเฟซมันเห็นเลยอ่ะ
บ่บ่บ่ผมต้องหัวมันมีแปดเก้าบ่
อืม
ยาว เก้าสอง เก้าสอง
ข้างบนนี่ผมเห็นเห็นชัดเลยแหละห้าห้าเป็นห้าแปดเนี่ย นี่นะ เหมือนคนมาเขียนไว้หรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย ห้าแปดเลย แต่ หน้า หน้าพระพุทธรูป พี่ย่าว่าเห็นสองแปดเก้า สองแปดเก้านะครับคุณผู้ชมนะครับ คล้ายนะครับคล้ายคล้ายมากๆเลยครับคุณผู้ชมนะครับ คล้ายสมเด็จตอนแรกๆว่ามีคนบอกว่าคล้ายสมเด็จนะครับแต่ผมมองว่า คล้ายฤาษีตาไฟเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นะครับ นี่
แต่ไหนมาก็จำได้มันร้องเรียนสีขอตลอดเลยนี่
นี่ นี่นะครับมีคนมาจุดธูปเทียนแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ มีคนมาจุดธูปเทียนแล้วเนี่ยอยู่
ทุกวันนี้มันรวยแล้วนะ
ข้างๆ มีคน ทะเบียนรถในต้นไม้เนี่ยออกว่าออกเรื่อย
บางทีมันออก
อ่านี่สามแปดเลยนี่ออกงวดวันหนึ่งเออ
งวดก่อน งวดก่อน
งวดก้อนกับเนี่ยศูนย์เจ็ด
นี่ บอสามศูนย์เจ็ดเลย
สามศูนย์เจ็ดเลยสามตัวเลย
เออ
โอ้
เบิ้งเบิ้งเออ
เนื้องวดเบื้องงวดงวดงวดที่ผ่านมาวันหนึ่งเนี่ย
เมื่อประคัน ห้าสามแปดเออ
หาหาสามแปด
เออ
ต่อไปล่ะต่อไปคิดว่าสิออกตัวไหนเนี่ยต่อ
บลูนี่เขามายองตัวนี้ดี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 เพราะว่างวดที่แล้วมันออกสามสิบเจ็ดแต่ก็มาห้าสามแปดกูว่ามันตัวนี้บ่
ใคร เออ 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 อ๋อ
นี่สามแปดก็ออกขึ้นบ่ว่าคันนั้น
สามแปดก็ออกเออนี่ต่อไปนี่ป้ายนี้นี่
ไปดีละดี
ป้ายเพ่ป้ายปอต้อนี่ปอต้อนี่ นี่ เออนี่ละ ออกแท้ยุติดติดกับจอมปลวกครับเนี่ยติดติดกันเลยกับจอมปลวกนู่นติดติดกับจอมปลวกเลย
บอกว่าฤาษีเนี่ยก็สองแปดทั้งเครื่องหัวคน
จอมติดกับจอมปลวกฤาษีเลยนี่เนาะโอ้โห
แปดดี หัวเดียเด้อ
โอ้วันนี้เด้อนี่เป็นญาพันธงให้ละเด้อนี่เด้อนี่พันธงให้ละเด้อเนี่ย สอง ห้าสองแปด
เขาจะซื้อแม่นเก้าสั้นเขาจะซื้อแม่นสองแปดเก้าเรา
ศูนย์ห้า เอาตัวนี้เลยสองแปดเก้าเลย โอ้ยเต็มเต็มเลยเลย ออกยัง
เอ้ามันออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้มันก็ออก มันออกมันไล่มาเรื่อยเด้นี่ออกแล้วก็มาออกสามศูนย์เจ็ดแล้วก็สามแปด
บ่
โอ้ยอมรับดีๆเด้ที่ว่ามันออกทะเบียนมาได้แต่มันออกดีข้างก็ถูกดี
ออกทุกงวดเลย มันออกอยู่นี่ตัวเลขออกในต้นม่วงนี่ตัว
เออแปลกว่ะ
แปลกเนาะ
บอกมันเพิ่งติดกูติดมาเป็นปีแล้วได้ดิ
ติดด้นแห้งแล้ว
ตั้งแต่ฝนตกปีที่แล้วกูติดมา
<laughs> ที่ป้ายทะเบียนรถเข้ามาตกในน้ำนะ
เออ
โอ้เรามาตีไป
นี่มันตกอยู่ปากทางนี่นะเวลาโดนเขามาต่อตลาดไอ้ก็เอามาตอกไว้เดี๋ยวเขามาถาม
โอ้ตกปากทางแถวนี่ อืม
แม่มึงเอ้ยเลขออกแต่อยู่ทีเดียว
เลขออกอยู่แต่ในรถนี่เลย <laughs> ลีนะพี่ออกอยู่ลีเลยเนี่ยนั่นเห็นบ่เนี่ย
ฮะ เออ
สามแปดก็ออกเนาะ
มันออกแต่อยู่มองเดียววันนี้แหละ
เออสามแปดก็ออก นี่ศูนย์เจ็ดนี่ก็แมนนี่
เออ
เนาะ
สามสิบเจ็ดฝุ่นสามตู้ฝุ่น
เออ
อันนี้สองงวดติดกันเลย
สองงวดเออแมนนี่สามศูนย์เจ็ดสองงวดติดกันเลย
สามสิบเจ็ด หาสามแปดดู
<laughs> โอ้ยเนาะ
ออกได้ออกดีครับ
งวดงวดนี้ไว้ตัวไหนเกาะงวดนี้
แล้วบักสองแปดเท่านั้นละ
บักสองแปดนี่บ่ เออสอบแห้งสองแปดนี่ สัดๆเลยชัดๆเห็นกันชัดๆนั่นแหละมันอยู่ไก่นั่นแหละอยู่ไก่ครับ
ไป
อยู่ไก่ก็จอมปลวก จอมปลวกฤาษี
เออเป็นฤาษีเลยแหละมองดูฤาษี
ตอนนี้แป๊บแป๊บเดียวเองตั้งแต่เรานี่ประมาณกี่ชั่วโมงเริ่ม ข้างล่างเริ่มออกมาอีกแล้ว
อืม
ข้างล่าง
ข้างล่างมันข้างล่างออกมาเรื่อยๆอ่ะ
เริ่มออกมาอีกแล้ว
เหมือนฤาษีตาไฟจริงๆเลยผมว่าเก้าชั้นเลยอ่ะ ยาวแนมตัวนี้เห็นเลขยัง
เนี่ยไปนี่เห็นอะไรยัง
เห็นเลขยังนี่
พี่เฮานับได้แปดผมนับได้เก้า ผมก็เห็นแปดเก้า
แปดเก้าบ่ โอ้เห็นแปดเก้า
มันเห็นทั้งหัวมันสองแปดทั้งหน้ามัน
บ่
สองแปดฐานเก่าสองแปดเก้า
สองแปดเก้า